ต่อกันที่เรือนขวัญตั้งสมาธิให้มั่นปากกากระดาษมีหรือยังเตรียมนะจ๊ะ
เอ อจดเลย
คุณผู้ชมอะเราจะจัดตัวเลขมาให้บันเทิงจุกๆไปเลยก็แล้วกันเริ่มกันที่นักร้องลูกทุ่งหมอลำบอสบอย ศิริชัย
ค่ะ
คนนี้ชื่อนี้แน่นอนจริงๆค่ะที่ลุ้นอยากจะดวงดีนะหลังจากที่ฟาดเคราะห์รถตู้ของทีมประสบอุบัติเหตุค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยงานนี้ค่ะเจ้าตัวก็เลยขอไปซื้อลอตเตอรี่เลขป้ายทะเบียนรถตู้คันดังกล่าวซะเลยคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะดูป้ายรถตู้
อืม 4อีกแล้วอ่ะ
400250นะคะ
42เนี่ยวนๆนะแล้วก็ 5 เห็นไหมล่ะ
เลข 25 เหมือนข่าวแรกเลยนะ
5เห็นไหมล่ะเออ
มหาสารคาม โดยเมื่อวานนี้ค่ะบอสบอยถ่ายคลิปโชว์ลอตเตอรี่นะที่ตัวเองเนี่ยไปซื้อมาก็คือ555205
ค่ะ มันไม่ออกจาก5จริงๆขนาดงวดที่แล้ว5นะ
อะไรประมาณ 763204ซื้อดักไว้หน่อย205กับ204 พร้อมกับบอกว่าเผื่อจะได้เงินซื้อรถคืนพอรถที่พังไปก็เอาก็ยับอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ไปแล้ว
ชีวิตต้องมีหวังขอให้สมหวังนะคะบอสบอยบอกค่ะเราก็ขอให้เราเนี่ยสมหวังมาด้วยเหมือนกันละกันคุณผู้ชมไปต่อพี่ใหม่พัชรีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมน้องสาวคนสนิทของบอสบอยนั่นแหละค่ะสาวใหม่พัชรีอย่างที่บอกใกล้วันถ่ายทอดผลสลากกินแบ่งรัฐบาลและ16มีนาคมนี้ไม่รอช้าจัดเต็มค่ะทำอะไรรู้ไหมก็ช่วยซื้อลอตเตอรี่พ่อค้าที่ปั๊มแห่งหนึ่งค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ซื้อใบ2ใบนะคุณผู้ชมเธอและผู้จัดการส่วนตัวเหมาไปเลยจ้าหมดแผงแผงนี้พี่ขอ
โอ้เดี๋ยวนะ
เกลี้ยงจริงๆคุณผู้ชม
อีกนิดนึงก็คือยกแผงไปเลยอ่ะสีน้ำเงินน่ะเออ
อันนี้ไม่ได้โม้นะ ขอเหมาไปเลยละกันพ่อค้าแม่ค้าดีใจได้กลับบ้านแล้วจ้ะที่สำคัญคนขายทำตัวไม่ถูกตกใจเอ้ายังไงเหมาหมดเลยเหรออันนี้เหมาจริงนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมซื้อเยอะขนาดนี้เธอบอกมันต้องถูกสักรางวัลละวะ งวดนี้ไม่ขออะไรมากขอแค่30ล้านก็พอ
โอ้โห
งวดนี้ก็ไม่ขออะไรมาก
หมานแท้
ขอรางวัลที่1 2ใบก็พอ
30 ล้านไปโลด
นะคะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดเลยค่ะยังไงก็ไม่เลิกร้องหมอลำนะคะถ้าถูกนะเพราะมันคือสิ่งที่ชอบซึ่งรวมแล้วลอตเตอรี่ที่ซื้อเมื่อวานทั้งหมดเนี่ย
อืม
คุณ
เท่าไหร่คะ
เลขมาอีกแล้ว 21,500 215 มาอีกแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ว่าซื้อทั้งหมดกี่ใบนะคะแต่ขอถูก30ล้านนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้สาวใหม่กันด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็แล้วแต่โชคนะของแบบนี้
อืม
คุณผู้ชมไปต่อกันเลยดีกว่าเรไลไลฟ์สดคนนี้บอกเลยว่าโอ้ยเข้าเป้ามาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะคะหลายคนก็ติดตามเป็น
เจ้าแม่เนาะ
FC ของเธออยู่ละกันเพราะว่าอะไรเข้าสายมูอย่างเต็มตัว
ที่ไหนมีไหมีเซียมซี
ล่าสุดนะคะจำได้ไหมงวดที่แล้วเนี่ยเธอไปไหว้แม่พึ่ง
เราก็ต้องพย
แล้วล้วงเลขได้
5ค่ะ
55ตรงเป๊ะเลย
55เนาะตอนนั้นน่ะ
หลายคนแบบโอ้โห
โอเค
งวดนั้นน่ะ
ทำไมมือดีล้วงได้แบบตรงๆขนาดนี้
ค่ะ
ล่าสุดค่ะไปมูเตลูต่อไม่รอแล้วนะขอพรต่อเลยแล้วกันล่าสุดเดินทางไปไหว้ขอพรวัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนค่ะจังหวัดนครปฐม
ค่ะก็เป็นที่เลื่องลือนะคะสำหรับหลวงปู่แพ้วนะคะอายุ ท่านตอนนี้เกิน 100ปีแล้วนะคะตื่นเต้นอยากพาทุกคนแบบว่า
ที่วัดแห่งนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะเพราะมีเกจิชื่อดัง
ไปเจอหลวงปู่แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอไหมเรามาดูกันว่าพร
อย่างหลวงปู่แพ้วค่ะ
อืม
ก็พอแล้วเพราะว่าโอ้ต้องเข้าใจนะคะว่า
ตอนนี้ท่านอายุ 100ปีกับอีก4 เดือน
อืม
ไม่ใช่ว่าที่ใครจะมาเจอท่านได้ง่ายๆนะคะ
100 กับ4 เดือนไม่ธรรมดา
ท่านเนี่ยลงมาพบญาติโยม 2 เวลาเท่านั้นซึ่งวันที่สาวเลไลเนี่ยเดินทางไปเรียกว่าโชคดีมากๆได้เจอกับหลวงปู่แพ้วค่ะ
นะคะแค่ว่า ท่านออกมาวันนี้ก็ถือว่าเราโชคดีแล้วเพราะปกติท่านจะไม่ออก
อา
แถมท่านเนี่ยยังให้พรมาอีกด้วยนะอันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ
โอ้หลวงปู่
พระเกจิชื่อดังขนาดนี้มาให้พร
อายุยืนจังเลยเนาะยกมือไหว้ก่อนนะเออ
อ๋อนะคะ100กับอีก4เดือนอายุของท่านค่ะซึ่งหลังจากที่ทำบุญนะคะเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เหล่า
ค่ะ
ครบนะคะปิดทอง
FC รอคอยคือการเสี่ยงโชคค่ะสาวเรไลเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะจ๊ะจัดเต็มค่ะเพื่อแฟนๆที่ติดตาม
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะตอนนี้สมาธิรวบรวมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ EP นี้เราจะได้เลขอะไรกันแล้วก็คำทำนายของเลไลจะสมหวังอย่างที่5อีกแล้วทุกคน5ค่ะ
ว่าแต่จะได้เลขอะไร จับตาดูให้ดีค่ะห้ามขยี้ตาเลย
สาธุ <laughs> 5 5อีกแล้วอ่ะได้เลข5อีกแล้วทุกคนจริงอะขออีกเลขหนึ่งนะคะขอ3ตัวเลยค่ะงวดนี้ เลขอะไรคะ9559
นี่ยังไง
559
559อุ้ยแอบตกใจเหมือนกันเอางวดที่แล้วฉันล้วงออกมาตอน
5อีกแล้วทุกคน
ทำไมได้55เหมือนกัน
55เออ
ก็เลยขอแถมอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะไปเป็น9ก็เลยมาเป็น559คุณผู้ชมค่ะสาวอะไรก็บอกว่าอันนี้ตามความชอบเลยละกันเนาะ
อืม
คุณผู้ชมโชคดีละกันไปต่ออีกคนละกันไม่หยุดค่ะแม่ฮายค่ะเธอได้โพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความว่าใกล้วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกกลับถึงบ้านมีลูกนกตกลงมา
5 อีกแล้วอ่ะได้เลข5 อีกแล้ว
โอ้โฮไหนอะ
ตัวเนี่ยยังแดงๆอยู่เลยคุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อยมันมีมดกัดด้วยนะ
อ๋อโอ๊ยตัวเล็กๆเลยอะ
แม่เนี่ยโพสต์ถามมันหมายความว่ายังไงเนี่ยช่วยบอกกันหน่อยมันจะยุ่งกันไปใหญ่นะคุณ
ตัวแดงหมดเลยอะเออ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าคุณแม่ฮายเนี่ยเธอกำลังเดินเข้าบ้านเห็นลูกนกเนี่ยตกลงมาที่พื้นแล้วก็โดนมดกัดด้วยเธอก็เลยช่วยเหลือทันทีอันนี้ไงบุญหนุนนำแล้วนะ
ค่ะ อืม จริงๆช่วยนกเนี่ย
แม่อาจจะถูกเลขก็ได้นะ
อืม
ซึ่งในคลิปนะคุณแม่เนี่ยยังมีแซวๆนะคะไม่รู้ว่าแซวตัวเองหรือว่าแซวชาวเน็ตว่าอุ๊ยใกล้วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วด้วยอุ๊ยใช่แล้วล่ะจะรออะไรบ้านเลขที่ก็ต้องมาแล้วแหละ
เออ จ้ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่หนูถามแทนชาวเน็ตนะคะที่จริงเราก็ไม่ได้อยากรู้เลยเนาะใช่ไหมคุณผู้ชม
ใช่ อืม
ไม่ต้องกลัวนะคะดิฉันมีคำตอบเพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนของเราเคยไปบุกถึงบ้านแม่ฮายมาแล้ว
เออไปเยี่ยมมาแล้วเออ
เลขที่บ้านก็คือ
คือ
126/8 ค่ะ
อ๋อ
ตามนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ 126/8 แม้หล่นลงมารู้วันซะด้วยนะ
โอ๊ย ค่ะ ช่วยนกก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
มีคุณแม่ฮายไปแล้วนะคะต่อเนื่องเพื่อนคุณแม่เลยค่ะพี่ตั๊กสิริพรค่ะ
จ้ะ
ทุกคนนับซิ
เขามีมาฝากแฟนคลับนักเสี่ยงโชคเหมือนกัน
มีกี่ดอก
อุ้ยดอกกุหลาบ
ค่ะกับคลิปนี้เดี๋ยวให้ดูกันนะคะเป็นคลิปคุณแม่ตั๊กตื่นเต้นในความสวยของดอกกุหลาบที่กำลังบานสะพรั่งอยู่หน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
ดูดีๆนะ อันนี้เป็นต้นกุหลาบที่มะตูม ให้พี่ตั๊กมา
ค่ะ
พร้อมกับบอกว่า
ดูดี
ดูดีๆนะมีกี่ดอกนะคะซึ่งย้ำถึง2รอบด้วยกันคุณผู้ชมนับดีๆนะคะว่ามีกี่ดอกซึ่งกุหลาบเนี้ยคุณมะตูมก็ให้คุณแม่ตั๊กนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเนี่ยแหละค่ะแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่โตเลยค่ะซึ่งท้ายที่สุดแม่ตั๊กของเราก็นับนะคะ
อืม
นับไปนับมาแล้วดิฉันก็ช่วยนับด้วยค่ะนับได้ทั้งหมด11
ค่ะ
ดอก 11 เอ๊ะหรือว่าจะไม่นับดอกที่ยังไม่บานดีแต่บอกว่าดอกกุหลาบบานสวยงามมากจริงๆนะคุณผู้ชม
เออ
แต่นับได้ 10อ่ะ
ค่ะ มันซ่อนอยู่ไง
ดอกตูมเธอไม่นับหรือเปล่าข้างหลังไงข้างหลังไง
ใช่นะคะไปต่อเนื่องกันเลยดีกว่ากับเจ้าพ่อตัวเลขคนนี้ปังแน่นอนค่ะพี่มนต์สิทธิ์คำซอยใกล้จะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมคะตั้งใจตรงปรี่ไปซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะปรากฏไปเจอแม่ค้าที่แผงแม่ค้าเขาบอกอุ๊ยอายหน้าคุ้นๆเด้ขอ
ค่ะ
จ้ะ
ถ่ายรูปหน่อยซึ่งแม่ค้ามนคิดว่าพี่มนต์สิทธิ์เป็นใครคุณผู้ชมรู้ไหม
เออ ใครคะ
ไปฟังคำเฉลยดีกว่าค่ะ
พูดมา
หนูจะถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปเลยใคร
พี่ยิ่งยงใช่ไหม
พี่นี่คือใคร
ไอ้
เร็ว ตอบดีๆ พูดมา
หนู
พี่อะไรเมื่อกี้เนี่ย
เอาไม่ใช่
เร็วพี่อะไร เมื่อกี้พูดยิ่งยงไม่ใช่เหรอ อ้าวแม่ค้าขายลอตเตอรี่หาว่าผมเป็นยิ่งยง ยิ่งยง ยงอะไรดูหน้าชัดๆสินะยงอะไร
ใส่หน้ากากนะเนาะอายสรุปนะคะก็คือเป็นพี่มนต์สิทธิ์แต่แม่ค้าคิดว่าเป็นพี่ยิ่งยงจำสับกันนะคะ
เออ ค่ะ
แต่ที่แน่ๆตัวเลขนะคะดิฉันสรุปมาให้เลย
ยังไง
114 136 130นะคะเลขนี้ต้องเห่งแน่นอน
มาเป็นแผงอีกแล้วเออ
ส่วนคนนี้นะคะต้องเรียกว่าเป็นการเปิดตัวผลงานแล้วก็เป็นการ service FC แบบใหม่แบบสับคุณเป๊กผลิตโชคค่ะเปิดตัวซิงเกิลใหม่ Touch My Body ค่ะผลงานของการกลับมาในรอบ2ปีค่ะท่ามกลางเหล่านุชก็คือแฟนคลับเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
มาให้กำลังใจกันแบบเนืองแน่นจริงๆค่ะแล้วที่บอกว่าเป็นการ
ค่ะ
service FC มิติใหม่ก็เพราะว่าแฟนเพลงเขาเนี่ยรู้ใจค่ะ
เหรอ
เอากระบอก CMC ไปด้วยค่ะ
ค่ะ
นอกจากติดตามผลงานของศิลปินที่รักแล้วก็อยากได้โชคจากคุณเป๊กเหมือนกันดูเอาสิคุณผู้ชมคุณเป๊กจะหยิบได้เลขอะไรไปดูเลยค่ะ
ไปแล้ว
ชอบมากเลยนะคะ
มันออกไปแล้วแล้วมันออกซ้ำได้ไหมล่ะ
<laughs> เออ
โอ้โห คุณผู้ชมแฟนเพลงเหล่านุชเนี่ยเป็นนักเสี่ยงโชคเหมือนกันนะคะ
อืม
รีบตะโกนทันทีเลยค่ะ 55มันออกไปแล้วแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งมองข้ามเลข5ไปนะคะเพราะว่ามันมีความบังเอิญเกิดขึ้น
ค่ะ นะติดตามทุกงวด
อะไรอ่ะ
ยังไงอีกอะแม่
เพราะว่าคุณเป๊กเขาพูดเนี่ยพูดออกมาเลยบอกว่าผมไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มา5ปีแล้ว
อุ๊ย 555แล้วนะ
วิ เลข5มาอีกแล้วแล้วตั้งแต่ข่าวแรกจนถึงปัจจุบันนะนาว
ค่ะ
ณตอนนี้เลย
ก็ยังมี
เลข5เยอะมากคุณผู้ชมอย่าไว้วางใจนะคะ1
นั่นน่ะสิ
ถึง 10ไม่แน่นอนนะคะดูบันเทิงไทยรัฐแล้วก็จดไว้วันที่16รวย
เออเจอกัน
อ่ะจะเมาตัวเลขกันไปใหญ่แล้วคุณผู้ชมค่ะ